กีวี กับ น้ำปลาหวาน <laughs> น้ำปลาหวานแล้วก็เหยาะน้ำปลาร้านิดหนึ่งอร่อยมากทุกคน กีวีแบบมันไม่สุกอ่ะ มันก็เลยแบบออกเปรี้ยวนิดนึงก็เลยมากินกับน้ำปลาหวาน เข้ากันมาก อร่อย ดูชิ้นนี้ ที่นี่มันไม่รู้จะเอาน้ำปลาหวานมากินกับอะไรอะทุกคนเพราะว่า มันไม่มีมะม่วงแบบเปรี้ยวๆเหมือนบ้านเราอะ มันมีมะม่วงนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบรสชาติเหมือนบ้านเราอะ เอามากินกับกีวีนี่แหละ <laughs> กีวีนี่ก็พอใช้ได้อยู่แอปเปิลก็แอปเปิลเขียวเราก็น่าจะใช้ได้อยู่อะทุกคน ฮัลโหล
ได้มา
ฮัลโหลฮัลโหล รีบอ่ะ ไม่ได้ใส่ชุด
ก๋วยเตี๋ยว ผมสั่นบ่มีบ่ในตู้เย็นบ่
เอา
เปิด
ไม่ได้เพื่อน จ้าทุกคนเห็นเตรียมของเนาะจ้ามื้อค่ำวันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นหมูหมูสดเนาะอันนี้เป็นเครื่องปรุงจ้ะ ก็ อันนี้หมูหมักนุ่มจ้ะนี่ เนาะ ก็เป็นผักทางนั้นจ้ะ กำลังต้มเส้นให้อยู่ แมทธิวกินก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้อเล็กเขาบอกว่าแม่รอกินข้าวกับผมหน่อย แม่บอกว่าน้องต้องกินก่อนนะเพราะว่าน้องจะไปฟุตบอลเนาะ ตอนแรกก็ว่าแม่ก็ใช้ จะกินกับแมทธิวนั่นแหละสองคนปกติแต่พอดีว่าอเล็กเขาบอกว่าเขาจะกลับมากินข้าว เขาให้แม่รอ <laughs> แต่บอกน้องไม่รอนะเพราะว่าน้องต้องไปฟุตบอล <laughs> นั่นเลยจ้ะก็เดี๋ยวทำให้แมทธิวก่อนจ้า
ก๋วยเตี๋ยวเมนูมื้อนี้
อันนี้เป็นผักโขมอะจ้ะ
ผักโขม
ผัก ป่วยเล้งอะ ก็มีถั่วงอกกับ
มันคืออะไร
โหระพา
โหระพาบ่ใส่ก๋วยเตี๋ยวบ่
มันจะหอม
โอ้ยเนาะ
ให้แมทธิว
เส้นไม่เห็นเลย
นี่ไงเส้น <laughs> เดี๋ยว
มีแต่ผัก
เหรอมีแต่ผัก
อู้ ขอเยอะ
ดูข่าวสวีเดนเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งนะให้แบบว่าเรากิน เนื้อในประมาณ150กรัม น้อยเนาะ
อืม
150กรัมอันนี้1 กิโลอ่ะ กินครั้งหนึ่ง
อืมกินเลย
<laughs> เออ
อืม
เอาอีกไหม
เอาอีก
อันนี้แมทธิวอุ้ย
โอ้ยหนอ
แมทธิวขอมาดอกบ่เห็นดอกเชื้อโรคเอาอีกบ่ หรือเอาลูกชิ้นอีกหรือเอายังไง
เอาอีก
ให้อีกหนึ่งชิ้น
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวปรุงรสให้แมทธิวเลยจ้ะ ลืมอะไรไหมแม่ลืมอะไรไหมดูสิ
อืมไม่ครับน้ำปลาเฉยๆครับ
น้ำปลาไม่เอาหรอกคิดว่าน้ำซุปมัน ไอ้นี่แล้วลูก
โอเค
เพราะว่า ใช้น้ำซุปสำเร็จน้ำซุปสำเร็จรูปอะมัน เค็มนิดนึงอะ
โอเค
ใช่ อันนี้เป็นกากไก่นะจ๊ะ กากไก่
อืม
เนี่ยกากไก่
ขอบคุณครับ
ใส่อะไรแล้ว
ผักชื่อผักชีต้นหอม
ผักชี ต้นหอมแล้วก็พริกไทยแค่นั้น
พริกไทย ก็สุก
อุ้ย เปิดรูใหญ่เลย
อืม โอ้ยเนาะ
<laughs> นี่จ้ะ ซุปก็มีลูกชิ้น ให้แมทธิว3ลูก
โอเค
น่ากินมากแมทธิวเขาชอบน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบนี้จ้ะ
อืม
นั่นแหละก็ประมาณนี้จ้ะทุกคน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวของแมทธิวจ้ะ เขาเลิก อะไรเขาบอกเขาเลิก6 โมงครับขับรถอีกครึ่งชั่วโมงอะ แม่รอได้ไม่เป็นไร
โอเค
ก็นั่งเป็นเพื่อน แมทธิว
ไปก่อน โอเคชิมน้ำซุป
แม่ว่าซุปมันเค็มนิดหนึ่งอะ
อืมพอดี
พอดีนะ
ไม่ทุชอบแบบนี้
เหรอ จริงนะ
อืม
แม่ไม่แม่คิดว่าแม่ไอ้น้ำซุปมันเค็มไปนิดนึง
ไม่รู้ว่าแม่จะชอบแต่ไม่ทุชอบแบบนี้
เหรอ มีกากไก่จะเอาอีกก็ได้
อืม
<laughs> มันเผ็ดจัง
โอ้
มันถูกใจเลยใช่ไหม
อืม
ผักป่วยเล้งนี่ถ้าไปได้เจอแบบยอดสวยๆเขียวๆไม่แก่มากเนี่ยโอ้ซื้อเลยกำหนึ่งแพงมากกิโลละ เกือบ70โครนอะ69หรือ65โครนอะป่วยเล้งอะ กำหนึ่งก็เกือบครึ่งโลแล้วอะ
อืม
ถ้าเห็นแบบสวยๆก็เอามาเลยกินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยเนาะ
อืม
ผักขมเนาะ
หนูโหระพา
โหระพามันเข้ากันบอกครับ
อืมหืม
ใส่ผักชีใส่อันนี้ไปอีกแม่ใส่ให้
ไม่เป็นไรครับ
เอาเลย
มันเขียวมันเขียวแล้ว
มันเขียวแล้ว <laughs> เออ
อืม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 
สงสัยอเล็กเหนื่อยวันนี้เพราะว่านอนน้อย แล้วก็โทรหาแม่2 รอบแล้วนะแมท แสดงว่าตัวเองนะรู้สึกแบบเหงา เอียนซ้อม รู้สึกแบบเหนื่อยรู้สึกเหงาโลนลิ
อืม
ก็เลยโทรหาแม่2 รอบอะวันเนี้ย
อืม
เขาเหนื่อยแหละเพราะว่าเขาเรียน หนักด้วยแล้วก็เขาทำงานด้วยไงแล้ววันเสาร์เขาทำงานด้วยนะแต่วันเสาร์เขาทำงานได้เงิน
อืม
แต่ช่วงเนี้ยแม่ห่อ เอ่อ Jeg har mange forskjellige matpakker til han. Han kan plukke hele dagen når han vil. แล้วก็มันรู้สึกว่ามันไม่หิวแล้วมันก็แบบเรียนได้ดีอะไรอย่างเงี้ย แม่พูดกับแมทธิวว่า ดีหน่อยช่วงนี้แม่ทำกับข้าวให้ห่อให้อเล็กอะเยอะมาก คือลูกสามารถแบบพักเบรกแล้วได้กินเลยได้กินเลยอะไรอย่างเงี้ยคือหลายอย่าง แล้วแต่อเล็กจะเอาไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือกินอิ่มได้ตลอด อเล็กเลยดูแบบไม่ได้นอนไม่ได้ไอ้นี่แต่ว่าไม่ซูบมากอ่ะเออเพราะว่าอาหารเยอะ
อืม
แล้วเขากินหมดด้วยแล้วเขาแบบกินหมด ยิ่งเป็นไอ้มัสมั่นกับข้าวนะเขากินหมดเลยจริงๆห่อให้2 กล่องเขาก็กินหมดเลยเหมือนพ่อเนาะ
อืม
เหมือนพ่อมากเลยเนาะมัสมั่นเนี่ยเนาะ
อืม
เออมีอย่างเดียวมั้งที่เขาเหมือนกันนะ <laughs> กินแกงกะทิ
อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวให้แมทธิวกินไปจ้ะทุกคนเบิ่งนะเต็มถ้วยเต็มซ้ำจ้ะทุกคนจ้ะ
จะกินหมดทุกคนวันนี้หิวข้าว
กินหมด วันนี้หิวข้าว ที่โรงเรียนเห็นแมทธิวกลับมาเลย ที่โรงเรียนมีแพนเค้กแม่ว่างั้น <laughs> กินแพนเค้กมันไม่อยู่ท้องหรอก
อืม
เพราะว่าแพนเค้กเนี่ยตามที่เราเคยเล่าเนาะมันเป็นแบบประเพณีของเขาไง
ปะเฮ
ทุกวันพฤหัสเขาจะโรงเรียนเขาจะมีแพนเค้กให้เด็กนักเรียนกิน
อืม
ทุกวันพฤหัสเลย
ทุกวัน
ไปเปลี่ยนเขาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นประเพณีของเขา
<laughs> ปะเป
มันเป็น history เนาะแพนเค้กอ่ะ
ใช่
เขาก็ต้องมีให้นักเรียนเขากินทุกวันพฤหัส <laughs> มันก็น่าเบื่อมันไม่อยู่ท้องจ้ะมันไม่อยู่ท้องอ่ะนะทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวให้แมทธิวกินนั่นแหละไป เดี๋ยวจะได้ไปฟุตบอลลูกเดี๋ยวแม่รออเล็กเนาะ
ครับ
ส่วนอันนี้เป็นของแม่กับอเล็กจ้ะของแม่เป็นน่องสะโพกไก่เนาะก็คือเอาสะโพก ไก่นี่ไปทำน้ำซุปไงทุกคน ก็เลย <laughs> กินไก่ดีกว่า <laughs> นี่ของอเล็กจ้ะอเล็กกลับมาแล้วทุกคนจ้ะไปกินข้าวเล่นกันจ้ะ ย้อนกลับมาแล้วครับทุกคน
ครับ
วันนี้ลูกอะเหนื่อย
อืม
วันนี้นะ <laughs> มันโอเคใช่ไหมที่มหาลัยนะเขียบหยองเอ้ย
เดี๋ยว
โอเคใช่ไหม
ครับ
กับเพื่อนโอเคไหม กับเพื่อนโอเคกับที่ทำงาน
ก็
คุณครู
ใช่
อาจารย์
ครับ
ทุกอย่างโอเคนะ
อือฮึ
แค่เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยแล้วยังไง แม่บอกถ้าเหนื่อยก็กลับมากินข้าวที่บ้าน
ครับ
ถ้าแบบว่ายังไม่ได้ติวไม่อะไร อันนี้รอกินข้าว น้องกินไปแล้ว
อือฮึ อืม
เอาเลยกากไก่ กากไก่หยิบเลย
นี่ทุกคน
อ่ะกินค่ะ พริก
นี่
กินนะสดร้อนๆ
ครับ
ตากฝนมาเดินมานิดนึงอ่ะ
ครับมัน
ฝนมันตก
หนาวทุกคน
ลองชิมดูแม่ก็ไม่ได้ชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง สดชื่นนะสดร้อนๆหน่อย
ครับ อร่อยทุกคน ทุกคนต้องพักผ่อนนิดนึง
ต้องพักผ่อนครับหยองครับเพราะว่ากินเสร็จเนี่ยพักสัก1
ครับ
ชั่วโมงแล้วไปเข้าห้องนอนครับวันนี้ นอนให้เต็มอิ่มครับลูก
ดูหนังได้
จะมาดูหนังอะไร อยากให้นอนมากกว่าแล้วแต่ว่าไม่ต้องทำกำบงกำบ้านแค่นั้นนะครับลูก
อือฮึ
พรุ่งนี้ คิดอยู่ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวให้หยองไปทานไปกิน
อืม
<laughs> ไปดูก่อน
อืม อืม
นี่วันนี้แม่ได้หมู 2-3 ชิ้นนี่ตรงนี้ เอาไก่มากิน เส้นแม่ทำนิดเดียวแม่ใส่ผักเยอะมากเลยเส้นนิดเดียวใส่ถั่วงอก
ก็ได้ครับ
อันนี้ทำน้ำซุปค่อนข้างจะ เค็มนิดนึง ก็เลยไม่เพิ่มน้ำปลา ไก่นุ่มเนาะ
<laughs> ดีมาก มันหอมมาก ครับ รถลม ทุกคนขับรถยากมาก ถนนมันปิดหมด
เขาทำถนนใหม่เนาะแถวนั้นเนาะ
เนี่ย มันปิดหมด
แล้วตัวเองขับไปตรงไหน
ไอ้ตรงนี้น้อยมั้ง
อ๋อ
ทุกข์ก็ใช้ได้มั้ง
ตลอดทั้งสายเลยเนาะ
ครับ
อร่อย โอ้ อิ่มไหมอ่ะ
ครับ
อิ่มนะ
อือหือ
จริงนะ นั่นแหละทุกคนก็ ข่อยก็อิ่มแล้วข่อยก็ซดน้ำแล้วจ้ะมื้อนี้รู้สึกว่าอัน ใช้ ไอ้นี่เยอะไปไอ้ น้ำสำเร็จรูปเยอะไปนิดนึง นั่นแหละเติมน้ำจนเต็มหม้ออ่ะ <laughs> ต้องเอาออกด้วยแล้วก็เติมน้ำเพิ่มมันก็ยังแบบเค็มนิดนึงอ่ะก็เลยไม่ซดน้ำวันนี้ทุกคน นั่นละทุกคนก็พอเล็กกินข้าวแลงเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> นั่นละ ก็เข้าใจเพิ่นจ้าเพราะว่าเพิ่นต้องเอาการเรียนก่อนอ่ะ อย่างมาจบเนาะพี่น้อง นั่นแหละเมื่อได้พอกันก็บอกลูกว่าถ้าเหนื่อยกลับบ้านนะ <laughs> เนาะอเล็กเนาะ แม่บอกถ้าอเล็กเหนื่อยก็กลับบ้านมากินข้าวกับแม่
เออ
วันไหนถ้าตัวเองรู้สึกเหนื่อยอ่ะกลับบ้านมากินข้าวกับแม่มาคุยกันมาอะไรก็ได้
อืม
นั่นแหละ โอเคจ้ะทุกคนฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะจ้า สำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย